สวัสดีค่ะ ช่องคนึงนิดบายสุรินทร์วันนี้เราจะมาทำแกง เห็ดรวมกับ บวบแล้วก็ฟักทองแบบง่ายๆนะ แล้วก็ใส่ปลาทูแล้วก็จะทำแบบบ้านๆง่ายๆ ยุคโควิดเนาะออกไปไหนไม่ได้เราก็ทำง่ายๆกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มผสมเลย เริ่มทำปรุงแกงนะฟังไว้เดี๋ยวให้ลูกชายถือกล้องให้ก่อน อันดับแรกเราก็ใส่นี่นะคะ เครื่องปรุง เป็นพริกกระเทียมหัวหอมแล้วก็ข่านะ เราก็เครื่องปรุงเราจะไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยหม้อเดือดๆใส่ลงไปเลยค่ะแล้ว อันดับสองเราจะใส่เป็น ฟักทองนะคะ เพราะว่ามันจะสุกยากเราก็ใส่ลงไปเลย ฟักทองใส่ไปก่อนอย่างอื่นนะ ให้มันเดือดเยอะๆใส่ก่อนอย่างอื่นเลยจ้าเป็นอาหารพื้นบ้านง่ายๆเนาะ ทำปรุงแบบไม่ยาก ไม่ต้องใส่ข้าวบงข้าวเบืออะไรให้มันยุ่งยาก ตอนอยู่เกาหลีเราเคยทำแบบง่ายๆไปแล้วเราก็ใส่บวบลงไปเลย มันจะได้สุก ทานง่ายๆฝนตกนะคะ กับข้าวง่ายๆพื้นบ้าน ตอนอยู่เกาหลีก็ทำแบบนี้แหละกิน มันหา ข้าวบงข้าวเบือยาก แกง อะไรก็ยาก กินแบบเรียบง่าย แบบนึงนะ เห็ดเอาไว้ใส่ทีหลังนะคะเพราะเห็ดจะสุกง่ายมาก เห็ดจะสุกง่ายจ้ะ โอเคเดือดแรงๆแล้ว เราก็ใส่เป็นปลาทูเราก็แกะอย่างนี้เลยนะคะแกะอย่างนี้ ระวังก้างเอาออกด้วยนะคะเราก็ใส่ไปเลย ระหว่างรอมันเดือดให้มันสุกเยอะๆเนาะ ใส่หัวลงไปเลยเพราะว่าจะมีคนชอบกินหัว นี่เราก็ใส่ปลาลงไป ก้างอันไหนยาวๆเราก็ออกเนาะ ใส่สัก2ตัวนะคะเพราะเป็นหม้อใหญ่2ตัวนะเราจะใส่2ตัว หม้อมันก็ใหญ่อยู่ ใส่ลงไปเลย ทำง่ายๆ ปึ๊บ แล้วเราก็ใส่รสดีนะคะอันดับแรกใส่ลงไปเลยจ้า ใส่พอครึ่งช้อนนะคะ ทั้งหมดพอดี ใส่ครึ่งช้อนรสดี รสดีแบบนี้นะ อันดับสองเราก็ใส่น้ำปลาร้าขาดไม่ได้เลย ใส่ไปเลยค่ะ สัก3ช้อน มันก็จะหอมปลาร้า แล้วก็ใส่เป็นนี่ อันนี้ใส่ที่หลังก็ได้นะ ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วทีหลังได้นะ เดี๋ยวเราแกะได้ก่อน ใส่นะระวังรอเดือด เราก็ใส่เป็นผงชูรสนะคะ
เดือดแล้ว
เดือดแล้ว ใส่ผงชูรสไปเลย ใส่พอครึ่งช้อน แล้วก็ใส่น้ำตาลตัดนิดนึง จ๋า เด็กน้อยอาบน้ำเสร็จมาวุ่นวาย เราก็ใส่ซอสตัวนี้ลงไปหน่อย โอเค มันก็จะออกมาสีสันอย่างนี้นะ รอให้มันสุกหน่อยนะ ไม่ถือให้ก็ได้ โอ้ ลูกชายก่อนจะใส่เสื้อผ้า เดี๋ยวถือให้ลูกชายก่อน เราก็รอให้มันเดือดสุกๆเลย ทำง่ายๆเหมือนแบบ ใครอยู่บ้านอยากทำกับข้าวโดย ไม่ต้องหาข้าวบงข้าวเบื่อ ไม่ยาก ใกล้จะสุกแล้ว นี่เห็นไหมสีสันสวยมากเลย กับข้าวพื้นบ้านง่ายๆ แล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ใส่เห็ด โตมาจับโทรศัพท์ให้แม่หน่อย เดี๋ยวให้ลูกชายจับโทรศัพท์ให้ก่อนแป๊บนึง ใส่ลง จับไว้ลูก ระหว่างนั้นเราจะมานั่งรอเด็ดผักก่อน รอให้มันเดือด มันสุก แล้วก็เด็ด ใบแมงลักนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วเราก็มาเด็ด เด็ดใบแมงลัก ง่ายไหมคะ ง่ายนะสำหรับ คนไม่ต้องหาข้าวบงข้าวเบื่อมาตำ ลองทำมาแล้วอร่อย เพราะอยู่เกาหลีทำแบบนี้ละกิน เป็นแบบง่ายๆสำหรับสะดวกสบายสำหรับคนที่ หาซื้อของยาก ยุคโควิดมันออกไปซื้ออะไรก็ยากอะเนาะ เดี๋ยวดูหม้อเราก่อน เราก็ลด พอมันเดือดไอ้นั่นเยอะเราก็ลดปริมาณไฟนิดนึง ฟักทองใกล้จะสุกแล้วค่ะ เพราะเราไม่ได้หั่นหนาเนาะ เราหั่นบาง บางเลยแหละ เราก็ใส่ข้าวคั่วได้แล้วแหละ ใส่ข้าวคั่วได้แล้ว ใส่แค่2ช้อนพอเนาะ เนี่ย หม้อขนาดนี้เราใส่แค่2ช้อน เราไม่ต้องใส่เยอะ พอให้ได้กลิ่นหอมอะค่ะ กลิ่นหอมพอ จึ๊บ แล้วก็ลดปริมาณไฟลง มาดูสีสันของแกงนะจ๊ะ เห็นไหม มีเห็ดคลุกเคล้านะจ๊ะ มีผู้ชายบางคนน้ำลายไหล ไปเล่นได้ ให้ลูกชายไปเล่นได้เขาจับกล้องให้ โอ้หอมมาก เดี๋ยวชิมก่อน ได้นะ ผ่าน ดูฟักทองค่ะ เราก็มาดูก่อนว่าฟักทองสุกหรือไม่สุก มีหัวปลาทูโผล่มา ดีนะเป็นครอบครัวที่กินกับข้าวง่าย แฟนก็กิน ไม่เรื่องมากเยอะไม่อะไร กำลังเดือด เดือดแบบว่าน่ากินมากเลยเนาะ เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปหน่อยนึง เพิ่มปริมาณให้มันเข้มข้นหน่อย นี่ ใกล้จะสุกแล้ว สุกง่ายค่ะ เพราะว่าฟักทองเราหั่นบางๆไว้ หั่นไว้บางๆ พอได้ น้องโตครับ จับกล้องให้หน่อยลูก เดี๋ยวให้ลูกชายมาจับกล้องให้กัน อ่ะ จับกล้องให้แม่ พอสุกแล้ว เราก็ใส่ใบแมงลักก็คือจบนะคะ ใบแมงลัก ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะตักให้โชว์ให้ดูนะในถ้วยนะ สุกแล้วจ้า ยั่วๆเลย ใครหิว ปิดแก๊สไว้เลยจ้ะ เพราะมันสุกง่ายมากนี่ มาดู ปึ๊บ ใส่หัวปลาทูลงไปเลย มีเห็ดนะคะ เนี่ย ง่ายๆค่ะ ทำกินเองที่บ้านนะคะ ยุคโควิดออกไปไหนไม่ได้ เราก็ทำง่ายๆ นี่ เสร็จแล้วจ้า ยั่วๆ แกงเห็ดรวมนะคะ แบบบ้านๆจ้า เราก็ใส่ไปอย่างนี้นะจ้า เรามาดูกัน เดี๋ยวเรามานี่ จะตักให้ดูนะจ๊ะ ยั่วๆ เสร็จแล้วค่ะ น่าอร่อยมากเลย เสร็จแล้วนะคะ แกงเห็ด ใส่ข้าวคั่วน้ำปลาร้าใส่ปลาทูนะจ๊ะ ยั่วๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้นะคะ ช่องคณะนี้บายสุรินทร์ เดี๋ยวรอบหน้าเราทำกับข้าวไหนอร่อยเรามาทำให้ดูกันนะคะ บ๊ายบาย